안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับการติวสอบ กลางภาคนะครับ หลักสูตรฉบับเร่งรัดนะครับ เราก็จะลงทยอยลงทีละคลิปนะครับ ทุกคนลองตั้งใจฟังดู ถ้า ตรงไหนไม่เข้าใจก็ไลน์มาถามได้นะครับ โอเคนะครับ อันแรกคือ เราจะพูดถึงตัว B ครับ ตัว B นี่ทุกคนรู้ก็คืออะไรครับ สนามแม่เหล็ก ใช่ไหมตัว B คือสนามแม่เหล็ก หน่วยเป็นไงนะ หน่วยคือเทสลา เทสลาเนี่ยใครใช้ตัวอะไร ใช้ตัว T ใช่ไหมครับ ต่อไปตัวนี้ ตัวที่เหมือนเซตว่างตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ฟลักแม่เหล็ก ฟลักแม่เหล็ก ฟลักแม่เหล็กตัวเนี้ยนะครับ หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นเวเบอร์ เวเบอร์คือ WB เห็นไหมครับ แล้วไอ้เจ้าสนามแม่เหล็กกับฟลักแม่เหล็กอ่ะ มันมีความสัมพันธ์ตามสูตรไหน คำตอบคือมันมีความสัมพันธ์กันตามสูตรก็คือ ฟลักเท่ากับ B คูณ A ตั้งฉาก อ๋อ B คูณ A ตั้งฉาก หมายความว่า สนามแม่เหล็กกับพื้นที่อ่ะ A ตัวนี้คือ area area คือพื้นที่ area กับสนามแม่เหล็กต้องเป็นไงกัน ต้องตั้งฉากกัน ไอสัญลักษณ์ตัวที่เหมือนตัว T หงายเนี่ยเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นเราได้สูตรแรกแล้วนะครับ ฟลักเท่ากับ B คูณ A ตั้งฉาก โอเคไหม คราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูรูปนะ อันนี้พื้นที่ แล้วสมมติมีสนามแม่เหล็ก แล้วสนามแม่เหล็กวิ่งลงมาตั้งฉากใช่ไหมตั้งฉากกับพื้นที่ เนี่ยเราก็เข้าสู่เลย ฟลักเท่ากับ B คูณ A ที่มันตั้งฉาก คือมันตั้งฉากเรียบร้อยไง นะครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบ อันนี้ไอ้รูปซ้ายมันพุ่งลงเนาะ ไอ้รูปขวานี่มันพุ่งขึ้น แต่มันพุ่งขึ้นน่ะมันก็พุ่งขึ้นแบบตั้งฉากใช่ไหม มันก็ใช้ฟลักสูตรธรรมดาเลยก็คือฟลักเท่ากับ B คูณ A เพราะมันตั้งฉากอยู่แล้วไง โอเคไหมครับ ก็คือหมายว่าถ้าจะเป็นรูปซ้ายหรือรูปขวาเนี่ย เราก็จะใช้ฟลักเท่ากับ B คูณ A แต่ว่าถ้าในกรณีที่ อันนี้เป็นพื้นที่ใช่ไหม เป็นพื้นที่ แล้วมันพุ่งขึ้นครับ พุ่งขึ้นเนี่ย แล้วทำมุมกับพื้นเซตาเนี่ย สังเกตไหมครับว่ามันตั้งฉากหรือยัง มันยังไม่ตั้งฉากใช่ไหมครับ เราจะต้องแตกตัว B เนี่ย ขึ้นไปอย่างนี้ ให้มันอยู่ในแนวนี้ ให้มันตั้งฉากกับพื้น ไอตัวที่แตกไปเนี่ย มันเขาเรียกว่าห่างมุม ห่างมุมเขาเรียกว่า B อะไร B sin ถ้าเป็นแบบเนี้ย เราก็จะใช้เป็นฟลักเท่ากับ B sin เซตาแล้วถึงคูณอะไร คูณ A เห็นไหมครับ อันนี้สังเกตว่ารูปซ้ายนี่คือ B มันชี้ขึ้น แต่ B มันชี้ลงก็ได้ B มันชี้ลงก็ได้ เห็นไหม แล้วมันก็ทำมุมเซตากับพื้น ใช่ไหม เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือ B อันนี้คือ B ใช่ไหม เราก็แตกมันนี้ให้มันตั้งฉากกับพื้น แต่นี้ลูกศรจะชี้ลง ใช่ไหม แต่ไอ้ตัวนี้ก็ยังคงเป็นอะไรอยู่ดี เป็น B sin เพราะว่ามันห่างมุม ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นฟลักเท่ากับ B sin เซตา คูณ กับ A แต่ว่าใครจะจัดสวยๆก็ได้ครับ ก็จะเป็น BA sin เซตาก็ได้ ย้าย A มาข้างหน้าย้าย sin มาข้างหลังเป็น BA sin เซตา เห็นไหมครับแต่คราวนี้ถ้าสมมติมันมีรูปเหมือนเดิมแหละ ตอนนี้ก็เป็น B เป็นสนามแม่เหล็กเหมือนเดิมแต่มุมมันมาอยู่ตรงนี้แทนครับ มุมมันอยู่ตรงนี้แทนเพราะพอมุมมันอยู่ตรงนี้แทนปุ๊บเราก็เป็นไงครับทำเหมือนเดิมคือให้มันตั้งฉาก เนี่ยให้มันตั้งฉากกับพื้น อ๋อตัวนี้คืออะไรครับชิดมุมใช่ไหมชิดมุมก็คือ B อะไร B cos ตัวนี้ก็จะเป็นฟลักเท่ากับอะไรครับ B cos เซตาคูณ A เท่ากับอะไรครับ BA cos เซตาอันนี้จัดให้มันสวยๆ ถูกไหมหรือ ถ้าสนามแม่เหล็กชี้ลง ใช่ไหมแล้วก็ให้มุมตรงนี้มา เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือ B แล้วก็ตบเข้ามาสังเกตว่ามันจะชิดมุมชิดมุมก็จะเป็น cos เห็นไหมมันตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับฟลักเท่ากับ B cos เซตาแล้วถึงไปคูณอะไรคูณ A คือหมายความว่าสังเกตไหมทุกกรณีเนี่ยเราจะต้องทำให้สนามแม่เหล็กมันเป็นยังไงครับมันตั้งฉากพอสนามแม่เหล็กมันตั้งฉากปุ๊บเราถึงจะเข้าสูตรได้ โอเคไหมครับ แต่ว่าถ้าบางคนบอกโอ๊ยหนูขอจำไปเลยได้ไหมได้หนูก็จำไปเลยว่าถ้ามันตั้งฉากอยู่แล้วอ่ะ ก็คือฟลักเท่ากับ BA ตั้งฉากอยู่แล้วก็คือฟลักเท่ากับ BA ทันไหมครับแต่ถ้ามันให้มุมอ่ะมุมที่ทำกับพื้นเห็นไหมเด็กๆดูมุมที่ทำกับพื้นอ๋อเราก็ใช้เป็นสูตรฟลักเท่ากับ BA sin เนี่ยมุมที่ทำกับพื้น ฟลักเท่ากับ BA sin อันนี้คือถ้าใครจะจำมานะแต่ว่าถ้าเป็นรูปสุดท้ายครับรูปสุดท้ายคืออะไรครับเป็นมุมที่ทำกับแนวตั้งเนี่ยเขาให้มุมที่ทำกับแนวตั้งไม่ใช่มุมที่ทำกับพื้นนะเป็นมุมที่ทำกับแนวตั้งไอ้มุมสีฟ้าเนี่ยเราก็จะใช้เป็นอะไรครับฟลักเท่ากับอะไรครับ BA cos ฟลักเท่ากับ BA cos ใช่ไหมคือถ้าใครอยากจำอ่ะก็ต้องเหนื่อยนิดนึงว่าเอามุมตรงนี้มันใช้ไซน์แต่ถ้ามุมแนวตั้งมันใช้ไอ้มุมที่พื้นมันใช้ไซน์แต่ถ้ามุมแนวตั้งมันใช้ cos แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจจำก็อ๋อใช้วิธีการแตกแรงเอาคือแตกไม่ใช่แตกแรงแตกเวกเตอร์ของ B bird เอาอ่ะมันก็คล้ายๆแตกแรงแหละครับก็คือแตกให้มันลักษณะอยู่ในแนวตั้งฉากแล้วถึงจะเข้าสูตรได้ โอเคไหมครับอันนี้ย่อให้ดูนิดนึง ได้เห็นภาพ ได้ไหมครับ โอเคเดี๋ยวจะแคปรูปส่งให้เนาะ คราวนี้เรามาดูโจทย์กันมีโจทย์เรื่องนี้เรามีโจทย์4ข้อมันก็จะอยู่ใน4ข้อนี่แหละ ข้อ1ครับอันนี้หลักสูตรเร่งรัดก็เลยต้องถ่ายแล้วแคปมาลงนะครับไม่ว่างพิมพ์จริงๆวันนี้ช่วงนี้สอนเยอะนะครับหลายที่สอบ midterm กัน คราวนี้ข้อ1เขาบอกอะไรครับจากการวัดฟลักซ์แม่เหล็กที่ตกกระทบพื้นที่4ตารางเมตรพื้นที่คือ area 4ตารางเมตร area ใช่ไหม แล้วก็เป็นไงครับแนวตั้งฉาก อ๋อแสดงว่ามันตั้งฉากกันอยู่ ได้20เวเบอร์วัดฟลักซ์ที่ตกกระทบพื้นที่ได้20เวเบอร์อ๋อนี่คือฟลักซ์ได้20เวเบอร์ ใช่ไหมครับอยากทราบว่าสนามแม่เหล็กอ่ะมีค่ากี่เทสลา B bird อ่ะ มีค่ากี่เทสลาเนี่ยทุกคน โจทย์เขาบอกเลย ว่ามันเป็นไง มันตั้งฉาก ใช่ไหมนะครับมันตั้งฉากเราก็จัดการเลยครับก็จัดการเลยว่าใช้สูตรว่านะฟลักเท่ากับ BA เลยถ้าตั้งฉากก็ใช้ตัวนี้เลยใช่ไหม ไอ้ฟลักให้มาเท่าไหร่อ่ะฟลักให้มา20 A ให้มา4ย้าย4ไปหาร20ก็ตอบเท่าไหร่ครับ5เทสลาอันนี้ง่ายมากเลย โอเคไหมเพราะมันตั้งฉากกันอยู่แล้วไง คราวนี้เปลี่ยนมาดูข้อ2ครับ เขาบอกว่าอะไรครับสนามแม่เหล็ก B bird 0.3 เทสลา ตั้งฉากกับขดลวดวงกลมอ๋อมันมีขดลวดวงกลมใช่ไหมแล้วก็ B bird เนี่ย ใช่ไหมตั้งฉากกับขดลวดวงกลม คราวนี้รัศมีมันให้มา7เซน อ๋อแสดงว่ามันจะยากตรงไหนมันจะยากตรงที่พื้นที่อ่ะพื้นที่มันไม่ได้ให้มาเลยเราต้องเอาพื้นที่เนี่ยไปเข้าพาย r กำลังสองก่อน ใช่ไหมครับแล้วอย่าลืมนะครับว่า7เซนน่ะ7เซนคือ7ส่วนอะไร7ส่วน100ถูกไหม มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ พายคูณกับ49หารด้วยอะไรครับ 10,000 ใช่ไหมก็จะเป็น49พาย 10,000 คืออะไรอ่ะ 10,000 คือ10ลบ10กำลัง4เนาะ10กำลัง4พลิกขึ้นมาก็เป็น10ลบ4อันนี้คือ area ครับคือเรื่องของเรื่องคือเราต้องทำ area เป็นตารางเมตรอ่ะ โอเคป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน7เซนนะให้เป็น7ส่วน100เมตร ได้ไหมครับแล้วก็เข้าสูตร area ของวงกลมคือ pi r กำลัง2เราก็ได้ area มา แล้วอันนี้เขาถามตรงตัวเลยถามหาฟลักแม่เหล็กเท่าไหร่ แล้วในโจทย์มันบอกว่าตั้งฉากอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าตั้งฉากเราก็ใช้สูตรอะไรเอ่ยฟลักเท่ากับ BA เฉยๆเลยใช่ไหมครับแล้วเขาบอกให้หาฟลักใช่ไหม B รู้เป็นเท่าไหร่ครับ 0.3 A คือ49พายคูณ10กำลังลบเลยครับลบ4นะครับ อันนี้ขยันใครขยันก็ต้องกด เอ้ยใครขยันก็คิดมือถ้าใครไม่ขยันก็กดเครื่องคิดเลขพายนี่ก็ 3.14 เนาะ ใช่ไหมอันนี้ขอกดเครื่องคิดเลขนะ คูณกับ 49เอ๊ะแป๊บนึงนะ จุด3คูณ49คูณ 3.14 ปึ๊บ ออกมาเป็น 46 อันนี้ปัดเลขนะ 46.2 คูณ 10ลบ4หรือว่าเลื่อนจุดนิดนึง 4.62 ข้างหน้าน้อยลงข้างหลังมากขึ้นลบ3เวเบอร์นะครับเห็นไหม ได้ไหมลองเช็คตัวเลขนะลองช่วยกันกดนะถ้าไม่ตรงก็ช่วยแย้งนะครับ ได้ไหมอันนี้ก็คือได้ฟลักแม่เหล็กละอันนี้ผ่านไป2ข้อคือทั้ง2ข้อเนี่ยข้อ1กับข้อ2เป็นกรณีที่ตั้งฉากกับพื้นที่แต่ว่าข้อ1มันเป็นพื้นที่ พื้นที่ปกติอาจจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ไม่บอกว่าพื้นที่อะไรแต่ว่าไอ้เบอร์2ไอ้ข้อ2เนี่ยมันเป็นพื้นที่วงกลมเราก็ต้องไปหาพื้นที่วงกลมจากพาย r กำลัง2ก่อนนะครับได้ไหม คราวนี้ข้อ3ครับเขาบอกว่าเมื่อมีสนามแม่เหล็ก B bird 4คูณ10ลบ2เทสลา พุ่งบนโต๊ะสี่เหลี่ยมกว้างยาว60เซนกว้าง50เซนยาว60เซนอ๋อแสดงว่าเขาให้หา area area คือกว้างคูณยาวกว้าง50เซน50เซนคือ 0.5 เมตร ยาว60เซนคือ 0.6 เมตรเพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ครับ 0.3 ตารางเมตรอันนี้คิดเอานะคิดเอานะครับ แล้วทำมุม60กับแนวดิ่ง ทำมุม60กับแนวดิ่ง แน่บางคนว่าโอ้หนูจำได้หนูจำได้เมื่อกี้หนูตั้งใจเรียนใช่ไหมหนูตั้งใจเรียนหนูจำได้ทำมุมแนวดิ่ง จงหาฟลักที่ผ่านโต๊ะตัวนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่โอเคถ้าใครจำได้อ๋อมุมทำแนวดิ่งฟลักเท่ากับ BA cos เซตาก็คือ cos 60ถูกไหมครับแต่บางคนไม่เน้นจำไงบางคนก็บอกอ๋อ B แล้วก็ตบมาตั้งฉากอ๋อตั้งฉากคือชิดมุมชิดมุมเป็น cos นะก็ได้เหมือนกันไงคือจะทำแบบแตกเวกเตอร์ก็ได้ทำแบบจำสูตรเอาก็ได้นะครับจงหาฟลักแม่เหล็กอ่ะแล้วก็แทนเข้าไปเลยฟลักเท่ากับ B 4คูณ10ลบ2เทสลา area 0.3 cos 60 1ส่วน2 เวลาออกเสียงคำว่า area นี่เหนื่อยเนาะจะเป็นติงเกาหลีไง อ้าวมันก็จะได้เท่าไหร่ครับ2 2ตัด4เป็น2ตัด4เป็น2 2คูณ 0.3 ก็ 0.6 คูณ10ลบ2ฟลักมีหน่วยเป็นเวเบอร์เนาะ ใช่ไหม เลื่อนจุดก็ได้ข้างหน้ามากขึ้นข้างหลังน้อยลง เห็นไหมครับก็ได้6คูณ10ลบ3เวเบอร์ตรงไหนตัวเลขไม่ตรงทักได้นะครับทักได้ เดี๋ยวไลน์มาบอกก็ได้นะครับอาจจะมีเบลอๆบ้างแหละ สอนทั้งวันเลย ผ่านนะครับข้อนี้ง่ายๆอ้าวข้อสุดท้ายของเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอครับ B bird เป็น 0.1 เทสลา กระทบพื้นที่ 0.1 ตารางเมตรโอ้ข้อนี้ให้เลขง่ายไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหม แล้วทำมุมเท่าไหร่ครับทำมุม37กับพื้นที่ อ๋อทำมุม37กับพื้นที่อ๋อให้มุมข้างล่างมา น่าบางคนบอกว่ารู้แล้วถ้าให้มุมข้างล่างมาจะใช้สูตรไหนใช่ไหม จงหาฟลักแม่เหล็กอ๋อฟลักแม่เหล็กก็คือ BA sin เซตาคราวนี้ต้องใช้ sin ครับเพราะเขาให้มุมที่ทำกับพื้นมาใช่ไหม เขาบอกทำมุม37กับพื้นที่ให้มุมที่ทำกับพื้นมามันเซตาตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ37องศา แต่ใครว่าหนูไม่จำอันนี้คนนี้เก่งตลอดเลยนะครับหนูไม่จำหนูใช้วิธีแตกเอาก็แตกมานี้ตึ้งแล้วมันตั้งฉากแล้วมันห่างมุมไงห่างมุมก็เป็นไซน์ไงครับโอเคป่ะนะครับเราก็ได้เป็น B bird B bird คือเท่าไหร่ 0.1 area 0.1 คูณ3ส่วน5อันนี้ก็ตลกตัวเองนะเนี่ยนะครับมานั่ง area คนเดียวในห้องเนี่ยนะครับจุด1คูณจุด1คูณ3หาร5ไม่รู้เขาให้เครื่องคิดเลขได้หรือเปล่านะครับก็จะกลายเป็น 0.006 เวเบอร์ครับเลื่อนจุดก็ได้จะตอบงี้ก็ถูกแล้วนะแต่ใครจะเลื่อนจุดก็ได้ขยันไง6คูณ10กำลังลบ3เวเบอร์บางคนมีขยันอีกหนูจำได้ครับพี่โล10ลบ3มันคือมิลลิอ่ะได้เต็มที่6คูณ6มิลลิเวเบอร์ถูกทั้ง3แบบครับตอบแบบไหนก็ได้อ้าวแต่ต้องดู choice เนาะอ๋อดู choice เป็น 0.006 เวเบอร์ตอบข้ออะไรครับตอบข้อ4เห็นไหมครับนี่ก็คือคลิปนี้ก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ B bird ก็คือสนามแม่เหล็กกับฟลักแม่เหล็กนะครับ